สวัสดีค่ะ มีข่าวดีมาแจ้งประชาสัมพันธ์ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตร้านค้าขนาดเล็กที่เข้าร่วมโครงการ กดเงินสดออกมาได้ตอนไหน ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ หลังจากที่บอร์ดดิจิทัลชุดใหญ่ออกมาเดินหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัล สร้างความฮือฮาความคืบหน้าโครงการกันเป็นอย่างมาก ประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท รวมถึงร้านค้าที่มีการเปิดเผยรายละเอียดแล้ว ก็จะมีผู้มีสิทธิ์ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต จะมีประชาชน ห้าสิบ ล้านคน คนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ณ เดือนที่มีการลงทะเบียน และมีรายได้พึงประเมินไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี มีเงินฝากในสถาบันการเงินพาณิชย์รวมกันทุกบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาท และคุณสมบัติร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดออกจากโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีดังนี้ หนึ่ง ภาษีมูลค่าเพิ่ม สอง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สาม ภาษีเงินได้นิติบุคคล ส่วนกรณีที่ร้านค้าจะสามารถกดเงินสดออกมาได้ตอนไหนนั้น นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่า ร้านค้าจะไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ทันที หลังประชาชนใช้จ่าย แต่ร้านค้าจะสามารถถอนเงินสดได้เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบที่สองเป็นต้นไป สำหรับเงื่อนไขการใช้จ่ายดิจิทัลวอลเล็ตระหว่างประชาชนกับร้านค้า ใช้จ่ายในเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ และกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กที่ตามกระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้น และมาดูเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ซื้อสินค้าอะไรได้บ้าง สินค้าทุกประเภทที่สามารถใช้จ่าย ผ่านโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ยกเว้นดังนี้ ก็จะมี หนึ่ง สินค้าอบายมุข สอง น้ำมัน สาม บริการ สี่ สินค้าออนไลน์ ห้า สินค้าที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเพิ่มเติม